กันกล้วย <laughs> ใบตองอยากถ่ายด้วย เอ้ย เพื่อน ตอนนี้ใบตองกำลังเป็นฮีท พร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วค่ะ คุณสวย อย่ากระโดดสิ จะล้ม ไปหนุ่มไปดูก้านกล้วยหน่อย ก็รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลูกหรือเปล่า อันนี้ก็โตเต็มวัยละ สองปี ประมาณสองปี ใบตองไปไหน เห็นกล้วยไม่ตามเหรอ ตองนี่มา กันกล้วย กันกล้วย ตามดิ ดีที่บ้านมีรั้ว กันกล้วย ตามไหม ช่วงนี้ต้องตามหน่อยนะ หืม ไม่ตามสาวเหรอ ตามไหม ตามดีไหมเนาะ เออตามดีไหม จะตามดีไหม ใบตองก็มาแล้ว ตองนี่มา มาแล้ว มาแล้ว นี่ มาแล้ว ช่วงนี้เขาจีบกัน เขาอยู่ใกล้ๆกัน ก็เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ เป็นเรื่องปกติ ใช่ไหม ใบตองกันกล้วย รอลุ้นกันรอบนี้จะได้ลูกกี่ตัว เนาะ อยากได้ตัวผู้อ่ะ ขอตัวผู้หนึ่งตัวดิ <laughs> มีหลายๆตัวคงจะสนุกเนาะ ใบตองเนาะ เลี้ยงสนุกเลย อืม ฟังอะไรกัน หืม ไป ไปวิ่งเล่นไป ไปละ ไปวิ่งเล่นดีกว่า ไปละ กันกล้วยไปละ